สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะพาท่านผู้ชมมาทำสูตรดึงสารพิษออกจากผิวนะคะ ส่วนผสมอันดับแรกนะคะก็คือดินสอพองค่ะ ก่อนจะนำดินสอพองมาใช้นะคะ เราก็จะนำดินสอพองไปผ่านความร้อนฆ่าเชื้อก่อนนะคะ เพราะว่าดินสอพองที่เราซื้อมาจากท้องตลาดนะคะ บางครั้งเขาอาจจะเก็บไว้นาน อาจจะมีพวกสิ่งปนเปื้อน พวกเชื้อจุลินทรีย์ที่ปะปนอยู่นะคะ ฉะนั้นเราควรจะนำไปผ่านการฆ่าเชื้อด้วยความร้อนก่อนนะคะ ซึ่งฮอยไทยอีสานก็จะนำดินสอพองนะคะ มาคั่วก่อนค่ะ เราก็จะคั่วดินสอพองให้ร้อนอยู่ประมาณ 5 นาทีนะคะ เพื่อที่จะให้พวกเชื้อจุลินทรีย์เชื้อโรคนะคะ ที่มันปะปนอยู่กับดินสอพองนะคะ ได้ตายนะคะสำหรับวิธีนี้นะคะ อย่างน้อยมันก็ได้ช่วยให้เราฆ่าเชื้อโรคได้ระดับหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะ เนื้อของดินสอพองนะคะ ก็เริ่มร้อนแล้วค่ะ จะเห็นได้ว่าเนื้อของดินสอพองเริ่มร่วนซุยแล้วนะคะ จะไม่หนืดเหมือนตอนแรกที่เราคั่วนะคะ ถ้าเราสังเกตดีๆนะคะ จะเห็นได้ว่าเนื้อของดินสอพองจะมีสีขาวมากขึ้นนะคะ นั่นก็แสดงว่าเราสามารถที่จะนำไปใช้ได้แล้วนะคะ และนี่ก็คั่วจนเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะนำไปกรองด้วยผ้าขาวอีกทีหนึ่งนะคะ ใช้ผ้าขาวบางกรองนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับวิธีฆ่าเชื้อโรคให้กับดินสอพองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำดินสอพองที่ได้นะคะ มาผสมกับส่วนผสมอย่างที่2ค่ะ นั่นก็คือขมิ้นชันค่ะ สรรพคุณขมิ้นชันนะคะ ก็จะช่วยให้ผิวเนียนกระจ่างใส รักษาผิวหนังอย่างเช่น แก้การผื่นคัน ผิวหนังผุพองนะคะ ส่วนผสมอย่างที่3ก็คือไพลนะคะ สรรพคุณของไพลนะคะ ก็จะช่วยให้ผิวพรรณผ่องใสนะคะ กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ทำให้ผิวได้ผ่อนคลายนะคะ ส่วนผสมอย่างที่4นะคะ ก็คือธนาคาค่ะ สรรพคุณของธนาคานะคะ ธนาคาจะช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ยังมีฤทธิ์ช่วยลดเลือนจุดด่างดำบนผิวหนังอีกด้วยนะคะ โดยเฉพาะพวกฝ้ากระนี่แหละค่ะ และส่วนผสมสุดท้ายนะคะ ก็คือนมสดค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำส่วนผสมทั้ง5อย่างนี้ผสมเข้าด้วยกันนะคะสำหรับดินสอพองนะคะ เราก็จะใช้อยู่ประมาณครึ่งกิโลกรัมนะคะ ผ่านการฆ่าเชื้อมาเรียบร้อยแล้วสำหรับปริมาณที่เราใช้ในคลิปนี้นะคะ เราจะใช้พอกทั้งตัวนะคะ ส่วนผสมอย่างที่2 ขมิ้นชันค่ะ ขมิ้นชันเราจะใช้อยู่ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ ส่วนผงของไพลนะคะ ไพลเราจะใช้อยู่ 2 ช้อนชาค่ะ ท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะ จะได้กลิ่นของผงไพลนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ แล้วก็อย่างที่4นะคะก็คือผงธนาคารนะคะ ผงธนาคารนี้จะใส่อยู่ 3 ช้อนชานะคะ จะใส่เยอะกว่าเพื่อนค่ะ เพราะว่าธนาคารนะคะก็จะมีสารตัวหนึ่งนะคะ ที่ช่วยต้านการรวมตัวของเม็ดสีเมลานินนะคะ ในชั้นผิวได้ค่ะ ก็เลยทำให้มีสรรพคุณช่วยลดเลือนจุดด่างดำบนผิวหนัง ช่วยป้องกันฝ้ากระนะคะทำให้ผิวพรรณของเรากระจ่างใสขึ้นนะคะ หมดปัญหาเรื่องริ้วรอยจุดด่างดำนะคะ และสุดท้ายนะคะนั่นก็คือนมสดค่ะ นมสดเราจะใช้ประมาณ 400 มิลลิลิตรนะคะ ต่อดินสอพองครึ่งกิโลนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่มีนมสดนะคะ ก็สามารถที่จะใช้กะทิสดหรือว่าน้ำเปล่าแทนก็ได้นะคะสำหรับสูตรนี้หรือว่าวิธีนี้นะคะ ก็เป็นการดีท็อกให้กับผิวกาย หรือว่าผิวหน้าก็ได้เช่นกันนะคะ ก็จะใช้พอกตัวเพื่อดูดหินปูนแล้วก็สารพิษออกมาทางผิวกายนะคะ และเป็นการบำรุงผิวไปพร้อมๆกันด้วยค่ะ การพอกเพื่อดูดหินปูนก็คือหินปูนที่เกาะอยู่ตามข้อต่างๆ ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เกิดอาการปวดตามข้อนะคะ ก็อย่างเช่นปวดหัวเข่านะคะ เพราะว่าในดินสอพองนะคะ จะเป็นตัวหลักที่เปรียบเสมือนกับปูนค่ะ ปูนที่เข้มข้นนะคะ เมื่อใช้พอกตัวจะเกิดปฏิกิริยาการดูดหินปูน ที่เจือจางกว่าตามข้อต่างๆของร่างกายนะคะ ซึ่งจะดูดผ่านออกมาทางรูขุมขน รวมถึงเซลล์ที่ตายแล้ว และสารพิษที่ตกค้างตามผิวหนัง แล้วก็ตามรูขุมขนของร่างกายเรานะคะ ก็จะถูกดูดออกมานะคะ และพอเราคนส่วนผสมจนเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็นำไปพอกให้ทั่วตัวเลยนะคะ พอกได้ทั้งหน้า พอกตามแขนตามขานะคะ แล้วก็พอกทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ พอครบแล้วนะคะ เราก็อาบน้ำล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ขมิ้นชันก็จะช่วยขับไล่ไรฝุ่นออกจากผิวหนังของเราด้วยนะคะ และนี่ก็คือวิธีดีท็อกให้กับผิวนะคะ เป็นการช่วยดึงดูดสารพิษออกจากผิวออกจากร่างกายนะคะ และยังช่วยให้ผิวกายของเราสดใสผ่องใสนะคะ ไม่มีริ้วรอย ไม่มีจุดด่างดำนะคะ ถ้าท่านผู้ชมถูกใจก็นำไปใช้ได้เลยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ และก็ควรจะทำเป็นประจำนะคะ อย่างน้อยดีท็อกผิวอาทิตย์ละ2 ครั้งก็ยังดีนะคะ เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรดึงดูดสารพิษออกจากผิวของเราคะ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องฮอยไทยอีสานด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน พบเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ